สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการมือใหม่ใช้เน็ตครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับคุณผู้ชมครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตนั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆคนแล้วนะครับหลังจากที่รายการของเราได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบันเทิงต่างๆมากมายเลยทีเดียวแต่ใช่ว่าทางอินเทอร์เน็ตนั้นจะมีแต่เรื่องบันเทิงเท่านั้นนะครับเรื่องของความรู้การศึกษาต่างๆก็มีเช่นเดียวกันและในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันครับกับเว็บไซต์ทางการศึกษากันครับจากคุณธนสิทธิ์กุลธนาเรืองกิจครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
เราผ่านเรื่องบันเทิงมาเยอะแล้วฮะ
ครับ ครับ
วันนี้เรามาเรื่องของการศึกษากันบ้าง
เข้า ศึกษาบ้างมาเจอเรื่องหนักๆเรื่องของการศึกษากันดูบ้างนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทางบ้านหรือว่า
อืม ครับ
น้องๆหนูๆที่อาจจะอยู่ตามชนบทที่ห่างไกลหรือว่าในสถานที่นั้นโรงเรียนนั้นอาจจะขาดแคลนเรื่องของสื่อการสอนนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็อินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม ครับ
หรือว่า e-learning เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าโรงเรียนที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับอาจจะวันนี้อาจจะไม่มีบางวิชาไม่มีบุคลากรที่จะสอนได้ก็สามารถเปิดจากทีวีนะครับแล้วก็ดูไปเลยจากโทรทัศน์เขาเรียกว่าสื่อสารผ่านดาวเทียมณขณะนั้น
อืม อืม
นะครับ
ครับผม
ก็คือการเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่จำกัดว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียน
อืม
นะครับนักศึกษา
ครับ
คนทำงานแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นชาวบ้านต่างๆที่มีความใฝ่ใจที่จะเรียนรู้นะครับก็สามารถที่จะเปิดรับชมได้นะครับเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของเอ่อข้อมูลที่เป็นภาพตัวอักษรและยังมีเรื่องของวิดีโอด้วยนะครับ
อืม ครับเขาบอกว่าการเรียนรู้เป็นการศึกษาที่ไม่มีการสิ้นสุดนั่นเองไม่ว่าจะเป็นใครครับอายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรก็สามารถเรียนรู้ได้นั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับผมเอาอย่างการเรียนออนไลน์นะครับผ่านเครือข่ายของคอมพิวเตอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ มันใช้งานอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็อันดับแรกนะครับเราก็จะมีเรื่องของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอินเทอร์เน็ตนะครับจากนั้นเรื่องของเว็บไซต์นะครับที่อยากจะแนะนำกันในวันนี้นะครับก็อย่างเช่น
อืม ครับ
ของ อี ที วี ไทยนะครับ
อืม อี ที วี ของเรานี่เอง
ใช่ครับก็จะเป็นสถานีเกี่ยวกับการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
นะครับอืม ครับ
มีคณาจารย์หรือว่าผู้ชำนาญติวเตอร์ต่างๆเข้ามา
อืม
ร่วมสอน
ครับ
นะฮะมากมายนะครับในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเว็บไซต์ของกศนนะครับ
ครับ
ซึ่งที่ผมจะหยิบยกมาในวันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของกศนภาคกลางนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมีเนื้อหาของผู้ที่สนใจคอมพิวเตอร์โปรแกรม คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูเว็บไซต์ในนี้ได้นะครับ
ครับ
ในส่วนถัดมาก็จะเป็นของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับเพราะว่าในเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ เหมาะสำหรับพวกเด็กประถมมัธยมสายอาชีพนะครับระดับอุดมศึกษานะครับสามารถที่จะเลือกดูสดๆหรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้
อืมอืมครับ
นะครับ ในเว็บถัดมาก็จะเป็นของ อี ดี แอล ที วี นะครับเป็นโครงการจัดระบบเนื้อหาแบบ e-learning เป็นของศูนย์ การศึกษาผ่านทางดาวเทียมนะครับ
ครับ
ก็เว็บไซต์นี้ก็เช่นกันนะครับก็มีข้อมูลในการศึกษาของเหมาะสำหรับพวกเด็กวัยเรียนประถมมัธยมนะครับเป็นรายวิชาต่างๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ
อืมครับซึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้พูดนี้นะครับจริงๆแล้วคือจะมีการเอ่อออกอากาศทางทีวีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ ไม่มีเวลาตรงที่จะดูออกอากาศสดหรือว่ารีรันก็สามารถเข้าไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละฮะเราเริ่มจากเว็บไซต์แรกกันก่อนดีไหมครับอาจารย์ครับอย่าง
ครับ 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 ครับ
อี ที วี ของเรานี่เอง
อ่าฮะ
นะครับหน้าตาของเว็บไซต์ อี ที วี ของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ ผมคิดว่าแฟนๆที่ชมรายการนี้ก็อาจจะเคยเข้าไปชมมาแล้วนะครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
สำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเคยเข้ามาดูรายการนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังหรือว่าไม่มีเวลาไม่ได้อยู่อยู่ในที่ทำงานที่สถานที่ที่ไม่มีทีวีแต่อยากดูรายการนี้ก็สามารถคลิกดูจากอินเทอร์เน็ตได้
ครับ อืม ครับ
นะครับ อันดับแรกก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ อี ที วี นะครับชื่อว่า อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ ขณะนี้ก็เป็นการออกอากาศณปัจจุบันนี้นะครับของทีวีนะครับตามช่องของอี
อืม
ที วี
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีรายการเกี่ยวกับ สาระทางด้านการศึกษานะครับ
คือรายการของเรานะครับก็จะออกอากาศทางทางนี้เลยฮะช่อง อี ที วี เนี่ยนะครับแล้วก็จะนำมาเอ่อรีรันนะครับหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอต่างๆตารางออกอากาศต่างๆ
ครับ ครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูว่าเอ่อช่อง อี ที วี ของเรานี้นะครับมีรายการอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องของตารางออกอากาศต่างๆนี่เองนะฮะ
ครับ ในส่วนนี้นะครับในหน้าจอ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ หากใครที่สนใจที่เป็นนักเรียนนะครับ ก็คลิกที่ Student Channel นะครับ ก็จะเข้าไปลิงก์ยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของคณาจารย์ หรือว่าติวเตอร์ต่างๆ ที่เข้ามาทำการสอนนะครับ
อืม
โดยคุณอาจจะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ จะมีคลิปวิดีโอที่ผ่านการสอนมาแล้วเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ อย่างที่ผม แนะนำนี่ก็คือเป็น รายการความรู้เติมเต็มนะครับ หรือว่า ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมี คลิปวิดีโอเก่าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบประสาทพันธุศาสตร์นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยคณิตศาสตร์นะครับ เป็นของติวเตอร์ต่างๆ ที่เคยมาออกรายการใน ETV ไว้นะครับ
อืม
ถ้าน้องๆที่สนใจอยากจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปคลิกได้ใน ส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ นะฮะในในในตัวนี้ก็ผมก็จะยกตัวอย่างว่าจะมี วิชาภาษาไทยนะครับ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมนะครับ ภาษาอังกฤษต่างๆ มากมายนะครับ ก็สามารถคลิกเลือกใครสนใจวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาไทยนะครับ สังคมก็คลิกเข้าไปก็จะพบกับคลิปวิดีโอของติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงต่างๆ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็จะลองคลิกดูสักวิชาหนึ่งนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ เพียงแค่คลิกเข้าไปแล้วก็ เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ จะต้องติดตั้งโปรแกรม Flash Player ไว้ด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับใน
เป็นติวเตอร์ on tour อีกครั้งหนึ่ง
เว็บไซต์นะครับ ผม ก็จะ
ซึ่งตอนนี้ดิฉัน
แนะนำให้ดูว่าเออวิธีการเข้าไป control หรือว่าการหยุดจะพักยังไงนะฮะ
พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาที่
เท่านี้นะครับก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน เพียงใครสนใจก็
อืม
ลองเข้าไปดูนะครับ
นะครับ นี่คือในส่วนของเว็บแรกนะครับกับ ETV ไทยนะครับ อืมนั่นเองสำหรับเว็บแรก เว็บต่อไปครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับเว็บต่อไปก็จะเป็นเว็บไซต์ของกศนนะครับ กศนนี่ก็คือ ถ้าผมผิดก็ต้องขอโทษนะครับ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับเท่าที่ความเข้าใจนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเว็บไซต์กศนเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ด้วยกันหลาย ๆ ที่นะครับ แต่ที่จะนำมายกตัวอย่างนี้ก็จะเป็นของภาคกลาง ซึ่ง มี ข้อมูลหรือว่าบทเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจมากมายนะครับ ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบศึกษาทางด้านคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็นำมาหยิบยกให้ดูแล้วกันนะครับ เข้ามาที่เว็บของสถาบันกศนภาคกลางนะครับ ครับมาดูที่ ยู อาร์ แอล สักนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ เอ็น เอฟ อี นะครับ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของกศนภาคกลางนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแนะนำวิชาในการเรียนนะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Excel สองพันสิบ ที่กำลังเป็นที่ นิยมกันในขณะนี้สำหรับผู้ที่ใช้ ใช้ในด้านบัญชีนะครับ ใช้ในด้านการคำนวณนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีพวก สอนทำโปรแกรมตัดต่อนะครับ โปรแกรมสร้างเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ โปรแกรมทำเกี่ยวกับพวกบล็อกนะครับ มีมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ อ่านรายละเอียดนะครับ เพราะว่าวิชาไหนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปสมัครเรียนได้เลยนะครับ
อืมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับศึกษาในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกศนการศึกษานอกโรงเรียนภาคกลางได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เว็บนี้แหละ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับที่ต้องการศึกษาในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับอาจารย์ครับอย่างการทางบ้านนี่นะฮะสนใจที่จะเข้ามาสมัครเรียนต่างๆเราสามารถสมัครเรียนทางไกลผ่านทางเว็บไซต์ได้ไหมฮะ
ครับ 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 ได้ครับ โดยเว็บไซต์บางที่นะครับ ก็จะมีการเปิดให้เป็น สมาชิกหรือว่าลงทะเบียนเรียนนะครับ
ครับ
วิธีการนะครับก็อาจจะคลิกที่รายวิชาที่เปิดสอนนะครับ จากนั้นเมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็คุณก็จะพบว่ามีวิชาต่างๆ ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน Excel นะครับ การใช้ Flash หรือว่าตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้นะครับ
อืม ครับมากมายถึง สามสิบสี่สิบ รายวิชาเลยทีเดียวนะฮะ
เจอวิชาที่ชอบแล้วก็ต้องเข้าไปสมัครเรียนดูนะครับ
ครับ
วิธีการนะครับการเข้าไปสมัครเรียนนะครับ ก็ให้สังเกตคำว่า สมัครสมาชิกใหม่นะครับ นะครับ ให้คลิกที่คำว่าคลิกที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏหน้าจอในการลงทะเบียนนะครับ เป็นการลงทะเบียนสมาชิกใหม่นะครับ ก็ทั่วๆไปนะครับในการสมัครสมาชิกนะครับก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ที่อยู่นะครับ ใส่ user นะครับในการเข้าไปใช้เว็บไซต์ แล้วก็ ระบุ password ไว้สักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ นะครับเมื่อทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งข้อมูลไปนะครับ ก็เว็บไซต์ก็จะโต้ตอบกลับมาว่า ข้อมูลของคุณเนี่ย ถูกต้องนะตรวจทานดูแล้วนะครับ เราก็ตรวจทานดูสักนิดนึงนะครับ เมื่อถูกต้องแล้วเราก็ทำการ ส่งข้อมูลไปนะครับ
ครับ
ข้อมูลตรงนี้เราก็จะถูกไป ลงทะเบียนยังเว็บไซต์ของศูนย์กศนนะครับ แล้วก็ทีนี้ในการเข้าไปเรียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกรายวิชา แล้วก็เข้าไป คลิกดูหัวข้อที่เราต้องการเรียนนะครับ
อืมนะครับอาจารย์ครับมันมีเว็บไซต์อะไรบ้างไหมครับที่เหมาะกับน้องๆนักเรียนทุกระดับชั้นฮะ
ครับก็สำหรับน้องๆนะครับที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาประถมศึกษา แล้วก็อาจจะเป็นมหาลัยหรือว่าสายอาชีวะนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ
อืม
หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอฟ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็จะมีเรื่องของคลิปวิดีโอที่สามารถ ออนไลน์สดๆนะครับณเวลานี้นะครับ
อืมก็คือที่เราเปิดเข้าไป
นะครับ ตอนนี้เราจะได้ยินเสียง ครับ
ขณะนี้ทางช่องนี้นะฮะกำลังออกอากาศอะไรอยู่
ครับ ใช่ครับ
นะครับเราก็จะดูแบบสดๆได้เลย
ครับ ดูสดๆได้เลยเหมือนกับ
อืม
ดูทีวีนะฮะในในเวลาเดียวกันนะครับ
ครับเหมือนดูทีวีออนไลน์ทั่วไปนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับอืม
อ่านะฮะตรงนี้ กลับขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าคุณอาจจะดูรายการสดนะครับ ดูรายการย้อนหลังนะครับ รายการศึกษาทัศน์ต่างๆนะครับ ก็สามารถคลิกในส่วนที่เราสนใจได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็มีเมนูให้เราเลือกชมเช่นกันนะครับก็เป็น ชมรายการสดนะครับสามารถเลือกคลิกได้ทั้งสองทางนะครับ ครับในตัวอย่างนี้ผมก็จะมาคลิกที่ดูรายการสดกันนะครับ จากที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็ทางด้านขวามือนะครับก็จะมี เมนูให้เราเลือกช่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของ
ครับ อืม
ดี แอล ที วี หนึ่ง นะครับก็อาจจะเป็นของระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเราก็
ครับ
ไล่ลงมาก็ศึกษาได้ตามรายละเอียดทางด้านขวามือนะครับ นี่ก็จะเป็น
เขาบิดไปทางไหนครับ
รายการที่กำลังออกสดอยู่ณขณะนี้นะครับซึ่งเป็นของ
ตามเข็มทวนเข็ม
ช่อง ดี แอล ที วี เก้า นะครับมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ
ครับ
นะครับ
ซึ่ง
เราลองสังเกตดูนะครับเวลาเขา
หากจะคิดอยากจะเปลี่ยนช่องนะครับก็เพียงแค่คลิกเลือกที่ปุ่มนะครับแล้วก็ จะมีเมนูให้เราเลือกเปลี่ยนช่องนะครับว่า น้องๆหนูๆที่กำลังศึกษาอยู่ระดับประถมศึกษาปีที่สองปีที่สามอะไรเงี้ยก็คลิกเลือกให้ตรงกับ ชั้นที่กำลังศึกษาอยู่ณตอนนี้นะครับ
บิดนะครับ ถ้า
นี่ก็เป็น
อืม
ทวนเข็ม
ตัวอย่างในการ คลิกเข้าไปดู
ตัวท่อนล่างนะครับท่อนล่าง
นะครับสามารถ
ครับ
เราจะใช้เอวเป็นตัวแต่ง
ที่จะเปลี่ยนช่องได้ไปดูช่องอื่นได้นะครับ
อย่างหนึ่งนะครับ
นะฮะตอนนี้อาจารย์ก็กำลังสอนอยู่นะครับ
ท่อนล่าง
ว่าคนที่ติดโรคเอดส์นั้นได้รับมาจากการถ่ายเลือด
เป็นวิทยาศาสตร์อันนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนช่องไปก็จะเป็นอีก รายวิชาหนึ่ง
แต่
นะครับ
จะได้รับ
นี้ก็จะเป็นเรื่องของ
มาจาก
เอ่อ สาเหตุของการติดโรคเอดส์อะไรพวกนี้สำหรับพวกหนูๆน้องๆที่กำลังเรียนเรื่องของสุขศึกษา
อืม
นะครับ
ครับ
เลือดเลือดเขา
นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสายอาชีพนะครับก็เป็นเกี่ยวกับรายการที่สอนเกี่ยวกับทำฝีมือหัตถกรรมนะครับทำขวดทำตุ๊กตงตุ๊กตา
หรือปักถักร้อยต่างๆเหรอครับ
อ่ายปักร้อยครับผม
อืม
นะครับก็สามารถเลือกชมได้แล้วกันนะครับผม
ครับผมนะฮะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ สนใจในเรื่องของการศึกษานั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันมีให้เราเลือกหลายเลย
ครับ
หลายอย่างหลายระดับชั้นเลยทีเดียว
ฮะ อะไร ครับ
นะครับและนอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของอะไรที่น่าสนใจอีกครับในเรื่องของการศึกษาครับ
การศึกษานะครับนอกจากระดับที่เราเรียน เเรียนระดับมัธยมประถมแล้วนะครับ
ครับ
การศึกษาทั่วไปนะครับของผู้ที่เป็น ทำอาชีพทำงานแล้วนะครับหรือว่าอยู่กับบ้านอยากจะศึกษาเรื่องอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดเว็บไซต์นะครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่า
ครับ
อย่างเว็บไซต์ของ e-learning นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์การเรียนออนไลน์นะครับผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต หรือว่าพิมพ์ที่ ยู อาร์ แอล ว่า e learning dot s t k c dot go dot t h นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับหนูๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับที่จะเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับพลังงานนะครับเกี่ยวกับพวกการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมีชีวฟิสิกส์นะครับก็สามารถเข้าไป ดูพิจารณาจากหัวข้อทางด้านขวามือนี้ได้เลยนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับสามารถที่จะเข้าไปสมัครเรียนนะครับ ไปเป็นสมาชิกกับเว็บไซต์ โดยขั้นแรกทางหนูๆน้องๆต้องทำการสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ แล้วถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปทำการลงทะเบียนเรียนนะครับ
อืม
เข้าไปเลือกวิชาเรียนนะครับ วิธีการสมัครง่ายๆนะครับ ก็คลิกทางด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มคำว่าสมัครเรียนนะครับ จากนั้นทั่วๆไปเราก็จะต้องเข้าไปทำการ
เหมือนกรอกใบสมัครทุกครั้งไปนะครับ
ตั้งรหัส ใช่ครับทุกเว็บจะต้องตั้งรหัสผู้ใช้งานนะครับ ตั้ง ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็โดยทั่วๆไปนะครับ แล้วก็
จะเหมือนกันหมดนะครับ ขั้นตอนนี้
ใช่ครับกรอก
นะครับผม
ชื่อกรอก ที่อยู่อะไรต่างๆนะครับ
เพศอาชีพวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆนะครับผม
อ่าครับผม อันนี้
อืม
นะครับผมสมมุติว่าผมได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พอน้องๆหนูๆที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องจด username นะครับ แล้วก็ password ไว้ด้วยกันลืมนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาเรียนในภายหลังนะครับ จากนั้นเมื่อคลิก username แล้วก็ password เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม submit ได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าในส่วนกระบวนการนี้นะครับ หน้าจอถัดมานะครับก็จะมา ในส่วนของการเลือกวิชาเรียนนะครับ ซึ่งอาจจะ ดูตามตัวอย่างนะครับ อาจจะค่อนข้าง ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ คลิกที่ main page นะครับครับ main page นี้เราก็ จะเป็น เขาเรียกว่ารายละเอียดของวิชาที่เราจะเข้าไปเรียนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีวิชาอะไรที่จะเข้าไปเรียนนะครับ
ครับ
ครับ จากนั้นก็คลิกที่คำสั่ง class catalog นะครับ เพื่อเข้าไปเลือกรายวิชานะครับ ก็จะมีรายวิชาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์หลาย ๆ วิชาด้วยกันนะครับ อย่างเช่น หัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของจรวดน้ำนะครับ การทดลองการทำจรวดน้ำหรือว่าเป็นเรื่องของเคมีสำหรับโครงการนะครับต่างๆนะครับ
อืม
ถ้า สนใจหัวข้อไหนก็อาจจะพิจารณาจากทางรายละเอียดทางด้านขวามือประกอบกันไปด้วยนะครับ ว่ารายวิชาแต่ละรายวิชาเนี่ยเปิด วันที่เท่าไหร่นะครับ มีเวลาเรียนได้กี่วัน แล้วก็จำนวนที่เรียนมี จำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจวิทยาศาสตร์นะครับในตัวอย่างนี้ผมก็จะคลิกในเรื่องของ สามสิบ ปลากัดไทยนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบเลี้ยงปลาดูปลานะครับ อาจจะเข้าไปศึกษาเรื่องของปลากัดไทยสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นการเลือกนะครับวิชาเรียน นะครับ ก็รายละเอียดของวิชาเรียนก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็โอเคเมื่อ ดูรายละเอียดแล้วนะครับ โอเคทุกอย่างนะครับคลิกที่ปุ่ม environment นะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ มันก็จะกลับเข้าไปสู่หน้าของ main page เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้คลิกเลือกของ กลุ่มอีกนิดนึงนะครับ เลือก section หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มยอมรับไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้วิชาเรียนเราก็ได้แล้วครับวิชาหนึ่งนะครับ กลับไปที่ main page นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปศึกษานะครับในเว็บไซต์นี้อาจจะไม่ได้เป็นวิดีโอเหมือนกับเว็บไซต์อื่นทั่วๆไปนะครับ
ครับ
เขาจะเป็นในรูปแบบของ หน้าเว็บเพจนะครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ เป็น ข้อความต่างๆ ให้เราเข้าไปศึกษาอ่านดูนะครับ ในในหัวข้อของปลากัดไทยนะครับ ผมก็จะคลิกที่คำสั่ง start learning นะครับ นะครับ ก็จะพบกับ หัวข้อต่างๆนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงปลากัดไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลานะครับ ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นข้อความให้เราเข้าไปอ่านนะครับ อย่างที่ผมบอกคือว่าไม่มีวิดีโอหรือเสียงอะไรนะฮะ ก็เข้าไปดูอ่านแล้วก็ ดูภาพประกอบนะครับ
อื
จากตรงนี้ก็มีการเลี้ยงปลากัดนะครับ
ม
ถ้าสนใจวิชาอื่นก็สามารถเลือกได้มากกว่านี้นะครับ
ครับ
ในหน้านี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเลี้ยงและการดูแลปลากัดนะครับ ซึ่งจะมี รายละเอียดข้อความแล้วก็ภาพประกอบนะครับ ให้เราเหมือนกับอ่านหนังสือนะครับ
อืมนะครับ
นะฮะ
พอดูแบบนี้แล้วนะครับ ทำให้ผมนึกถึงในส่วนของอาชีพขึ้นมาเลย เพราะการเลี้ยงปลากัดแล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เลี้ยงเป็นอาชีพ
ใช่
ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วแบบนี้มันมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับด้านอาชีพโดยตรงเลยมีไหมครับ
มีครับนะฮะส่วนตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ศึกษาจากเว็บไซต์ปลากัดแล้วเนี่ยน้องๆหนูๆสามารถที่จะนำวิชาความรู้ตรงนี้ไปเลี้ยงปลากัดแล้วก็สร้างรายได้
อืม อืม
ได้อีกด้วยนะครับก็อาจจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็พอเราศึกษาโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ที่คุณกบบอกว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับทางด้านอาชีพ
อาชีพโดยตรงเลย
นะครับ
ครับ
นะครับ
ในส่วนของอาชีพนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะมีในส่วนการแนะนำอาชีพต่างๆด้วยผ่านทางเว็บไซต์นี่แหละ
ครับ ใช่นะครับ
นะครับเว็บนี้นะฮะ มาดูกันครับกับเว็บอาชีพ ดอท คอม
ครับ
นะครับผม
นะครับเว็บไซต์นี้มีข้อมูลที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ พิมพ์ ยู อาร์ แอล เข้าไปได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาชีพ ดอท คอม นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูรายละเอียดทางด้านล่างกันนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจอย่างเช่นนะครับงานสร้างสรรค์งานสิ่งประดิษฐ์นะครับ เกี่ยวกับทางด้านศิลปะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรก็ดีนะครับ อาหารก็ดีหรือว่าการทำเครื่องดื่มก็ดีก็มีหมวดหมู่ให้เราเลือกได้มากมายนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะดูพิจารณาดูว่าเออเรื่องไหนที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นหมวดหมู่ทางด้านการเกษตร ศิลปะอาชีพอาหารนะครับ การทำสูตรน้ำยาต่างๆนะครับ
อื
อันนี้ลองคลิกเข้าไปดูตัวอย่างเป็น
ม
sample ดูนะครับในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของงานประดิษฐ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำงานประดิษฐ์นะครับ การสร้างโมเดลกระดาษนะครับ การทำชิ้นงานจากเรซิน นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของ
อืม
วิธีการทำต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ เวลาเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ยก็อาจจะมี ข้อ ข้อมูลที่บอกว่าสามารถซื้ออุปกรณ์ได้ที่ไหนนะฮะขั้นตอนการทำทำอย่างไรนะครับ
ได้ที่ไหน อ่า ครับ
จะติดต่อ การซื้อวัตถุดิบการประดิษฐ์พวกนี้ของประดิษฐ์พวกนี้จากใครได้บ้าง
อืมอืมอืม
นะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลที่ทางผู้ที่สนใจนะควรรู้ไว้นะครับ
ครับผมอย่างอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของอะไรนะฮะการทำอะไรครับเนี่ย
ทำสบู่ดิบใสครับเป็นเกี่ยวกับเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าวัตถุดิบในการเอาไปสร้างงาน
อืม
นะครับ ว่าขั้นตอนแต่ละอย่างเนี่ยรายละเอียดสบู่ดิบใสนำไปรอนะครับเป็นสบู่รูปแบบอะไรได้บ้างนะฮะ
ทำเป็น อะไรได้บ้าง อ๋อครับก็มีหลากหลายนะครับ
นะฮะ ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่งาน ประดิษฐ์ธรรมดานะครับในส่วนต่างๆก็จะมีในส่วนของการสร้างอาชีพด้วย
ครับ ครับ
นะครับนี่คือเป็นเว็บหลักของการสร้างอาชีพเลยทีเดียว
ครับอย่างเช่นในตัวอย่างสินค้านี้นะฮะก็จะเป็น
นะครับ
เรซินนะครับเป็นการทำเขาเรียกว่าเบสสบู่ใสกลีเซอรีนนะครับก็นำมาใช้ทำเป็นเรซินทำเป็นเกี่ยวกับเอาเปลือกหอยเปลือกตัวปลาหรือว่าอะไรต่างๆที่เราสนใจนำมาแล้วก็เทเรซินลงไปกลายเป็น ก็เรียกว่าที่ทับกระดาษหรือว่าเป็นจานรองแก้วอะไรก็ได้
อ๋อนะครับที่เราเห็นเห็นกันใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ
ที่เหมือนเหมือนเป็นแก้วๆแล้วก็มี ของอยู่ข้างในสวยงามจะเป็นเปลือกหอย
ครับอ่า
หรืออะไรพวกนี้
ครับ
นะฮะนี่คือวิธีการแบบนี้นี่เองยังมีอื่นอีกมากมายนะฮะ
นะฮะ นะฮะในในส่วนถัดมานะครับอาจจะแนะนำอีกสักตัวหนึ่งก็คือเอ่อการทำชิ้นงานจากเรซินนะครับก็เนี่ยอย่างตัวอย่างสินค้าตัวนี้ก็เป็นเออเรามาดูว่ารูปสุนัขตัวเนี้ยเออทำมาซะเหมือนสวยจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรและมีวัตถุดิบ ทำอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เอ่อเวลาสามารถทำแล้วเนี่ยมีคนสนใจซื้อ
อืม
นะครับเอาไปจำหน่ายนะครับก็นี่ก็เป็นหนทางสร้างอาชีพได้อีกหนทางหนึ่งนะครับก็มีส่วนประกอบต่างๆนะครับทางด้านนี้ก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปศึกษาดู
อืม ครับผมกับเว็บไซต์นี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับอาชีพ
นะครับ
ดอท คอม นั่นเองครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเลยทีเดียวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับจริงๆแล้วครับน้องๆครับคุณผู้ชมครับการเรียนต่างๆนะครับเราก็ควรจะเรียนเป็นหลักอยู่แล้วสำหรับนักเรียน
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าการเล่นก็แบ่งเวลาเล่นเช่นเดียวกัน
ครับ
อย่างการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบนี้ครับสามารถทั้งเรียนแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันได้เลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากครับกับวิทยากรของเราในวันนี้ครับคุณธนสิทธิ์กุลธนาเรืองกิจครับขอบคุณครับ
ผมครับ
และเช่นเคยครับเรื่องราวในแวดวง ไอ ที นะครับการใช้งานอินเทอร์เน็ตยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอนครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการมือใหม่ใช้เน็ตครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ